สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการซ่อมแซมหรือแก้ไขนะสายน้ำดีของท่านผู้ชมนะแตกหรือรั่วตรงขอบนี้นะส่วนมากมันจะรั่วตรงช่วงนี้นะในกลางมันจะไม่รั่วนะเห็นไหมพอท่านเห็นแบบนั้นท่านก็ต้องทิ้งใช่ไหมแล้วไปซื้อใหม่อันนี้ต้องประมาณ 5-60 บาทตัวนี้นะ วิธีการนะก็ไม่ได้ยากนะอุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้เองไฟแช็กนะ แล้วก็ครีมนะปลายแหลมแบบนี้นะครับแล้วก็คัตเตอร์แค่นี้เองครับผมนะนี่ครับแล้วก็มี น้ำยานะเป็นสไลด์หรือเป็นเฟซ่าสระหัวอะไรก็ได้หมดนะขอให้มันลื่นๆครับผมนะแค่นี้เองนะก่อนอื่นนะ เราก็ใช้ไฟแช็กลนตรงนี้นะหรือเทียนก็ได้นะตรงนี้ช่วงเหล็กนะครับผมไหมง่ายๆนะ เพื่อจะถอดตัวนี้ออกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ไฟลนนะปุ๊บจะดึงออกไม่ได้แล้วก็ตัวนี้อาจจะเสียหายนะประมาณนั้นนะแค่นี้เองนะลนแค่นี้นะครับ ผมว่าช่วยท่านได้เยอะนะ บางที บ้านท่านผู้ชมนะมีรั่วหลายอันนะก็สามารถซ่อมแซมเองได้โดยไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับผม พอเสร็จแบบนั้นใช่ไหม เราก็ใช้นะคีมปลายแหลมของเราเนี่ยแหย่เข้าไปในรูแบบนี้นะแหย่ไปรูแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนแบบนี้นะ นี่ มันจะออกง่ายเห็นไหมออกง่ายเพราะว่า สายยางนะครับสายยางของเราตัวเนี้ยมันร้อนนะครับสายยางตัวเนี้ย มันจะอ่อนทำอ่อนตัวเนี้ยนะ ดูให้ดูก่อนนิดนึง เนี่ยสายยางตัวนี้มันจะอ่อนเนี่ยเห็นไหมอ่อนเลยเนี่ยมันแตกตรงช่วงนี้นะแล้วก็ ใช้คัตเตอร์ตัดเลยครับผมนี่ตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้ แค่นี้เองฮะไหม ครับ เป็นไรครับทีนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเราต้องใช้ตัวนี้ใส่ไปก่อนนะครับตัวนี้นะ ใส่ไปก่อนนี่ใส่ประมาณนี้นะ นี่ ทีนี้ตัวเนี้ยมันจะยัดเข้าเลยไม่ได้นะเราต้องใช้ไฟลนด้วยนะแล้วก็ ใช้สไลด์นะตัวนี้ ทาเข้าไปนะไฟลนนิดหนึ่งตรงนี้นะให้มันอ่อนนะครับ เพราะช่วงที่เราตัดไปนะ นี่ครับผมแค่นี้เองนะเสร็จแล้วก็ ใช้นะ น้ำหล่อลื่นของเรานะครับทาช่วงนี้นะครับผมให้มันลื่นเพราะถ้าเกิดว่าเราดึงขึ้นไปมันจะดึงไม่ได้นะครับ แค่นี้เองครับผมเสร็จแล้วก็ใช้ ครีมของเราทำแค่นี้นะเห็นไหม นี่ ดันแค่นี้นะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตัวนี้ ใช้ได้อีกนานครับผมตัวนี้นะเห็นไหม นี่ ได้อีกนานไม่มีการซึมอีกต่อไปไม่มีรอยรั่วนะตัวนี้ เห็นไหมใครๆก็สามารถทำได้นะผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผม อย่าลืมกดหัวใจช่างแขกหน่อยนะครับสวัสดีครับผม